สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็พอเปิดฉากมาครับผม เข้ามาที่ Space Time Rift เนาะเออก็เจอฉากนี้เลยครับผมวิ่งมาหากิวลาดเฮ้ย นั่นกิวลาดไม่ใช่หรือหือจึ๊กเข้าให้เรียบร้อย มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ อะไรกันเนี่ย อืมเรื่องอะไรวะ นี่ก็คือสิ่งที่ฉันอยากรู้เหมือนกันนะ My guy finally came back after all the time only to attack ก็คือกิวลาดครับผม ก็ตอนแรกก็หายหัวไปเนาะ แล้วก็โผล่หัวกลับมา แล้วพอหัวกลับมาปุ๊บ ไม่ทำโน่นทำนี่อะไรเลยครับผมโจมตีเลย โอ้โห ครับผม ไอ้หมอนี่เป็นคนทรยศชัดๆนายคิดจริงๆเหรอว่าฉันเป็นคนทรยศ ไม่เลย I was the one betrayed ฮะ by the world itself ฮะ <laughs> กิลาดบอกว่าโลกนี้ทรยศฉันต่างหากแล้วอะไรวะ หมายความว่าไงฮึ เออ จึงเฮ้ย เออเว้ย I don't have any reason to fight you ครับผมเราไม่ยังไม่มีเหตุผลที่ต้องสู้กันนะเนี่ย เออ ก็คือประมาณว่าเอลโดยังไม่มีเหตุผลที่ต้องสู้กิลาดเนาะ เหตุผลเหรอ อืม ฉันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลบ้าบอคอแหกอะไรทั้งนั้นเชอะ เออ none of this has any meaning เดี๋ยวก่อน เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่มีความหมายตั้งแต่ต้นแล้ว แล้ว คือมันไม่มีความหมายมาตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วแกทำอะไรอยู่ <laughs> ก็มันไม่มีความหมายอยู่แล้วไง แล้วแล้วทำไปทำไมอ่ะ <laughs> งงไหมเนี่ย โอ้โห นาย เฮ้ย เฮเลนาระวัง เออ เออ ไม่เจ็บนะ เออชะ ตลกแล้ว ตลกแล้ว อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮเลนาบอกฉันรู้อยู่แล้วว่านายจะต้องมาที่รักของฉันอะไรทำนองเนี้ยนะ เออ <laughs> อะไรวะ เออ ก็ฉันดีใจมากเลยล่ะที่มาทันเวลาครับ เดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ย เออ มีมีฝาแฝดเหรอ เอาเปล่าไอ้ที่อยู่ตรงหน้าเราไม่ใช่กิลาดเว้ย อืม So sure about that ฮะ โอ้เอาเหรอไอ้แต่ไอ้กิลาดคนนี้บอกว่า mysterious man เว้ยไอ้ผู้ชายปริศนา บอกว่ามันก็ไม่แน่นักหรอก <laughs> หัวเราะอะไร เออ อืม I guess maybe I'm not your Gillard but then สรุปก็คือไอ้หมอนี่เป็นกิลลาดแต่ไม่ใช่กิลลาดของเราครับผม อืม You are not my Helena either เอ้า สรุปก็คือมีเฮเลนาอีกคนหนึ่งครับผม มันบอกว่าถึงแม้ฉันจะไม่ใช่กิลลาดของเธอ แต่เธอก็ไม่ใช่เฮเลนาของฉันเหมือนกัน พูดอะไรวะ อ่าฮะ Was not the only sibling until the ครับผม ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ไอ้รินบริกจะไม่ใช่คนที่ถูกสร้างขึ้นมาหลังจากกิลลาดเพียงคนเดียวเนาะน่าจะมีหมอนี่ด้วย อือฮึ You made a sibling unit ฮะ Just how many cheap imitation do you uh, un unethical betrayal have to make be- before you learn ฮะ เดี๋ยวก่อน น้องเซียงเหรอ ใช่ไหมอ่าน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 ชื่อเขาถูกไหมเออน้อง น้องเขาบอกว่า เอ้ย ไอ้กิวลาดไม่ใช่ ไอ้ไอ้ไอ้หมอนี่ มันบอกว่า น้องเซียงเหอเชียเชียเชียเสี่ยวเหอเออสักอันหนึ่งนั่นแหละ น้อง เป็นคนสร้างรินบริกขึ้นมา <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยอือฮึ Uh, you have lecturing me about ethical uh, uh, ฮะ You all always were too simple-minded to see beyond what you เออ what your textbook taught you อ่า ก็น้องก็บอกว่าเอ้ย นายมาพูดอะไรเกี่ยวกับ เออก็คือก่อนก่อนที่จะแปลตรงนี้ คือไอ้ไอ้ผู้ชายผู้น่าสงสัยคนนี้ มันบอกว่าน้องเนี่ยทำผิดศีลธรรมในเพื่อในการสร้างลินบริดขึ้นมา แถมยังสร้างรุ่นต่อไปอีก เออ แล้วน้องก็บอกว่า เออนายมาพูดเรื่องศีลธรรมกับฉันเหรอ นายน่ะ เป็นกบในกะลา ไม่เคยมองออกนอกกรอบ อืม ระวังปากหน่อยยายเปียก <laughs> You doubt I doubt you will give me a straight answer, but I guess uh, I will ask any anyhow. What are you after? Why do you อ่าฮะ ครับผม ก็น้องเขาก็ไม่สนใจครับผม ถามเขาเรื่องทันทีครับผม ฉันก็รู้อยู่แล้วนะว่านายน่ะจะไม่ตอบคำถามนี้ฉัน เอ้ย จะไม่ตอบคำถามนี้ ของฉันอย่างตรงๆอย่างแน่นอนนะ แต่ว่าฉันก็จะถามยังไม่ว่ายังไง ฉันก็จะถามล่ะคำถามแรกคือ อ่าฮะ What are you ต้องการอะไรกันแน่ฮะ แล้วก็มาเอามาจมเอิม Why go up เออ ก็คือนายต้องการอะไรกันแน่ปะก็คือเป้าหมายของนายคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมถึงต้องมาโจมตี Rift Breaker อือหือ สุดยอดขี้หลีของเรา เออ <laughs> My interest just happened to line up with this poor soul who's been robbed of even their own เดี๋ยวก่อนนะ คือไอ้หมอนี่บอกว่า Rift Breaker โดนขโมยความโกรธไปแล้วเฮ้อใช่เหรอ เราไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นไปไม่ใช่เหรอ แล้วก็เขาบอกว่าเป้าหมายของเขาน่ะ มันพอดีว่ามันมันตรงกับการโจมตี Rift Breaker พอดีฮะอืมอ่าฮะ Are you saying you are the one who convinced them ก็คือนายกำลังจะบอกว่านายเป็นคนไปบอกให้ไอ้พวกนี้มาทำอย่างนี้เหรอคือถูกต้องแล้ว and soon I will going to deliver them exactly what they are being fight for ก็คือใช่แล้วฉันคือตัวการเบื้องหลังการโจมตีพวกนี้ของไอ้พวก เอ่อเนี่ย พวกทรยศอะเนาะและอีกไม่นานหรอกฉันจะทำให้ความฝันของพวกเขาเป็นจริงประมาณนั้นแหละ อืม Initiating time rift เหรอ ก็จะเปิดรูหนอน เฮ้ย อะไรนะเอ้ย someone has taken control of my an annual circuit ก็คือมีคนมาแฮ็กเข้าไปในฐานฐานการควบคุมครับผมแค่นั้นแหละประมาณนั้น Interesting you must have used the loyalty circuit uh, do you did your K M S handler give you that เดี๋ยวก่อน นี่เป็นนี่เป็น grand grand scheme ใช่ไหมเป็นแผนการยิ่งใหญ่ของ เค เอ็ม เอส หรือเปล่าเนี่ย <laughs> น้องบอกว่า เอ้ย loyalty circuit ก็คือหมวดหมวดความซื่อสัตย์นะ เออ ก็คือพวก เค เอ็ม เอส หนึ่งใน เค เอ็ม เอส เนี่ยให้ให้รีโมทคอนโทรลรีโมทควบคุมเอ่อความซื่อสัตย์ปุ่มความซื่อสัตย์ระบบความซื่อสัตย์ของเซนไฮดรากับนายมาใช่หรือไม่ฮือ อ่าฮะ อ่ามีมีโอกาสหยุดเรื่องนี้ไหมเนี่ย No time เฮ้ยเดี๋ยวก่อน จะย้อนไป อ่าฮะ มันไม่มีเวลาแล้ว เป้าหมายคือปี หนึ่งพันแปดสิบสอง เอ ดี อ๋อฮะ เดี๋ยวก่อน Exo Domain เหรอ ก็คือย้อนไปกี่ปีแล้วเนี่ย ย้อนไปประมาณ เอ่อ อ่า ก็คือไม่น่าจะใช่ปีสิบเอ็ด ปีสองพันหนึ่งแล้วเนาะโอเค ก็คือเราผ่านมากี่ปีแล้วอะ จากปีสองพัน ปีปีหนึ่งพันหนึ่งร้อยน่ะ ก็น่าจะประมาณสัก อืม เดี๋ยวก่อนนะ สิบแปด ผมตีไปว่าผ่านไปหลังจากนี้ เอ้ย ก่อนนี้ยี่สิบปีแล้วกันนะ แปลแปลไปอย่างนี้แล้วกันนะ เฮ้อเอลโดกินดินอีกแล้วสินะ เละแคนนอน แคนนอนของเรา โอ้ หมดกัน แคนนอนจอมปากเสียของเราหมด หมดกัน โอ้โห โอ้โห อืม อ่า and there is my stop อ่าครับผมถึงเป้าหมายแล้วเนาะ ปีหนึ่งพันหนึ่งพันแปดสิบสอง I have my own business to attend to here อ่า do whatever you want ครับผมฉันมีงานต้องทำที่นี่ พวกแกอยากไปทำอะไรก็ทำเลย ขอบคุณครับ เราติดด้วยบุญคุณคุณ อืม พวกนายไม่ได้ติดหนี้บุญคุณอะไรฉันทั้งนั้น อืม even if it was uh, mutually beneficial ฮะ mutually beneficial I was lying to you this whole time ฮะ ก็คือ เอ่อ การกระทำของเขา ตรงเนี้ยไอ้หมอนี่ไอ้พวกนี้ก็รู้แล้วนะว่าเออไอ้หมอไอ้ตรงหน้าเนี่ยเราเนี่ยเอ้ยไอ้ตรงหน้าที่ไอ้ตรงหน้าที่อยู่พวก ไอ้ตรงหน้าของพวกพวกมันเนี่ยไอ้หมอเนี่ยไม่ใช่กิลลาดอ่าก็คือเขาเองก็บอกแล้วนะว่าถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำน่ะมันเป็น มันเป็นการได้ของทั้งสองฝ่ายอ่า แต่ฉันเองก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบว่าฉันโกหกพวกนายมาโดยตลอดทำนองนั้นทำนองนั้น อ่า about being Gillard อ่ะฮะ we know that from the เอ้า ไอ้พวกนี้รู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าไอ้หมอนี่ไม่ใช่กิลลาดอะไรฟะ you wanted uh the ก็คือไอ้พวกนี้รู้มีไอเดียอยู่แล้วว่า ไอ้ตัวไอ้หมอเนี่ยมันต้องการอะไรจากการ เอ่อโจมตี Riftbreaker เออ แต่มันไม่ มันไม่จำเป็นเลย เออไม่ใช่ดิต้องบอกว่ายังไงดิ เออ มัน เออ มันไม่สนใจว่าไอ้หมอนเป้าหมายของไอ้หมอนี่มันคืออะไร อ่า ทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้ว because you understand our anger better than real Girard ever did ครับผม แต่ว่าไอ้หมอน เพราะว่าไอ้หมอนี่นะมันรู้ว่าเรา มันเข้าใจความโกรธของเรามากกว่ากิลาดอีก โอ้ ก็คือสรุปก็คือไอ้หมอนี่เต็มไปด้วยความโกรธเกลียดประมาณนั้นใช่ไหม โชคดี Commander I will I hope you find what is you're looking for ครับผม ก็โชคดีครับผมผู้นำหวังว่าคุณจะเจอสิ่งที่คุณต้องการหาครับ อืม แล้วมันก็เดินไปเท่ๆเลย แล้วไอ้นี่ก็เดินตามเฉย อืม เรียบร้อยครับผมเอลโดกินดินอยู่คนเดียว คนอื่นยืนสบายเลยโอ้โห เออ นี่เราอยู่ไหนแล้วนี่ อืม Don't you hear what เออ คือไม่ได้ยินเรื่องไง เออ เอ้า เดี๋ยวก่อนสิบแปดปีเหรอ คืออะไรเนี่ย คือเราอยู่ปีหนึ่งพันหนึ่งร้อย ตั้งแต่วันแรกที่ เล่นเกมเลยนะ ไม่ใช่ดิช่วงตั้งแต่ช่วงแรกที่เล่นเกมเลยนะ จน ชนะพวกซินฮิวแมนจนมาถึงณปัจจุบันเนี่ย ยังไม่ผ่านมาหนึ่งปีอีกเหรอ <laughs> ผมเดาไปว่า ยี่สิบ ปี เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะผ่านมาแล้วสองปีอะตั้งแต่ที่เรามาถึงปีหนึ่งพันหนึ่งร้อยอ่ะ อย่างน้อยๆมันก็น่าจะผ่านมาสักสองปีป่ะ แต่นี่กลายเป็นว่าไม่ผ่านไปแม้แต่ปีเดียวเลยเหรอ จริงเหรอเนี่ย หรือว่าผมจำอะไรผิด เข้าใจอะไรผิดเปล่าวะ เพราะว่าเดี๋ยวก่อน เออ ก็มีเหตุผลอยู่นะ เพราะว่าหลังจากเราจบ เอ่อ part ที่หนึ่งเราย้อนเวลากลับมาเพื่อไปช่วยเอเดน ใช่ไหม แต่มันก็น่าจะผ่านแล้วหนึ่งปี เพราะจบ part สามมาเนี่ย หรือว่าตรงนี้เป็นเนื้อหาก่อน part สามอะไรวะ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ งงมากเลย แต่ก็ช่างมันยังไม่สรุปก็คือตั้งแต่ที่เล่นมาเนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งปีเลยครับ <laughs> เออ นั่นแหละ ก็ย้อนมาสิบแปดปีก่อนนะครับ อืม นี่คือ Exo Domain นะ เออ ทำไมเธอถึงแบบว่าสงบเหลือเกินเนี่ย อืม You know who he was from ดูเหมือนว่าเธอจะรู้อยู่แล้วนะว่าไอ้หมอนั่นเป็นใครตั้งแต่ต้นเลยอ่าฮะ I love to tell the time เออก็ ก็คืออยากจะ ก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะอยากจะอธิบายให้เป็น detail ให้เห็นเป็นฉากๆ แต่ว่าอ่าฮะ live อ่า อ่าฮะ แต่ว่าคือตอนนี้มันเวลามันไม่เอื้ออำนวยเนาะเออ The rebellion probably want to uh, erase Eradicate all track of the rebellion from history คือพวกฝั่งก็คือพวกเราน่ะ รู้ว่าไอ้พวก Synth Human น่ะ มันเกลียดมนุษย์เพราะว่ามี Rebellion Circuit ใช่ไหม แต่ว่าไอ้การที่รู้เรื่องนี้ได้อะเพราะเราไปหาข้อมูลมาใช่ไหมล่ะ เออ แต่ว่าน้องเขาบอกว่าเป้าหมายของไอ้พวกนี้คือลบข้อมูลนี้ทิ้งซะ อะไรเนี่ยหูฟังผม ก็คือถ้าเกิดลบข้อมูลนี้ทิ้งไปใช่ไหม เราก็จะไม่มีทางรู้ได้อย่างเด็ดขาดว่ามี Rebellion Circuit อยู่ ทั้งๆที่มันมี Rebellion Circuit อ่า อือฮึ But destroy the blueprint เหรอ while they are still in the development stage ก็คือมันเดี๋ยวก่อนรู้ถึงขั้นนี้เลยเหรอเนี่ย ก็คือ ก็คือถ้าเกิดมันทำลายพิมพ์เขียวได้ใช่ไหมล่ะ เราก็พิมพ์เขียวก็คือพิมพ์เขียวในขั้นพัฒนา อ่ะ ถ้าเกิดมันทำลายพิมพ์เขียวตั้งแต่ต้นเลย เออทำลายจุดที่บอกว่า เออ Synth Human มีเออ Rebellion Circuit อยู่ ถ้าเกิดทำลายตรงนั้นไปได้ ก็จะไม่มีใครรู้แม้แต่ ดีไม่ดีคนทำเองยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า Synth Human มี Rebellion Circuit โอ้โห แต่เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดทำลาย Blueprint ทำลายพิมพ์เขียวไปแล้วมันจะสร้างขึ้นมาได้ยังไงวะ ใช่ไหม เพราะว่าพิมพ์เขียวอ่ะ มันก็ต้องใส่เข้าไปในคอม แล้วคอมมันถึงจะผลิต Synth Human ออกมาได้ แต่ถ้าเกิดทำลายไอ้ Rebellion Circuit นี้โตะตั้งแต่จุดที่สร้างพิมพ์เขียวเลย คอมก็จะไม่รู้ว่า เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนผมงง <laughs> สรุปคืออยากให้มีอยากให้มี Rebellion Circuit อยู่ตั้งแต่ต้นแล้ว แต่ว่าไม่มีใครรู้ หรือว่าไม่ทำทำลายมันไปตั้งแต่ต้นเลยอะไรวะเนี่ย งงมากเลย เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คงจะรู้เนาะเออผมผมคิดว่าผมน่าจะเดาอะไรผิดพลาดอะไรไปบางอย่าง เออ และอีกอย่างหนึ่งนี่มัน Another Eden ผมจะเดาเพื่อ โอ้เดาไปก็เท่านั้นแหละโอ้ no wonder they are acting like this is a life and death decision อ๋อก็คือไม่น่าล่ะทำไมพวกนั้นมันถึงทำเหมือนว่าไอการกระทำเนี่ยเป็นเป็นเรื่องคอขาดบาดตายอย่างมาก อือหืออ่า well it's life or death for the researcher working in the in this era มันก็เป็นเรื่องคอขาดบาดตายจริงๆนะสำหรับเอ่อนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในยุคนี้ อือฮึอ่าฮะ we know โอ้ไม่ใช่ น้องเขาใช้ว่าใช้คำว่า to แสดงว่าเป็นทั้งคอขาดบาดตายของพวกมัน และพวกเราและนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานอยู่ในยุคนี้ อืม We know how many of them will be killed อ้าว ก็คือการที่ไอ้พวกนี้จะทำลายพิมพ์เขียว ไอ้นี้ได้เนี่ยนะ ไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์ก็ต้องโดนฆ่ามั่งแล้วเนาะเออ เพราะว่าแบบว่านะเป็นโดนลูกหลงอะไรเงี้ย อืม crossfire ครับผม The effort on history would be the อืม of ครับผม อืม As much as I would like to hear more about the อ่าฮะ the other guild I agree that it is ครับผม ก็คือสรุปก็คือไม่มีเวลาแล้วรีบไปเถอะ ไปหยุดมัน อืม ก็คือประมาณว่าพวกมันอยากจะลบข้อมูลออกไปจากประวัติศาสตร์อ่ะ เออ แต่ลบยังไงเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดมันข้อมูลมันอยู่ในคอมแล้วอ่ะ มันก็ตามได้เสมอป่ะ อืม อืม อะไรกันล่ะเนี่ย ฮะ ไง อ่าฮะ This is a Sin Sin Hydra uh, warship controlled by an an artificial intelligence system นี่ก็คือบอกนะว่าไอ้ไอ้เนี่ยที่อยู่ตรง Exo Domain เนี่ยนะ คือ Sin Hydra ถูก เอ ไอ ควบคุมอยู่ อ่า ไม่ใช่ดิคือขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ไอ ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า อือฮึ I already received clearance to run test today. We are uh, were were you not informed? อ่าก็ผม น้องก็ตีเนียนทันทีครับผมบอกว่าเนี่ย ฉันได้รับอนุญาตมาให้ทดลองไอ้ตัวนี้ที่นี่นะวันนี้น่ะ ไม่รู้เลยไงฮะ เอ๊ะเอ้าเอ้าเอ้าเหรอโอ้โอ้เอ่อ for a second day I was uh, afraid that there was another อ่ะครับผม ก็โอ้ นี่เป็นการทดสอบเองหรอกเหรอโอ้ ตอนแรกนึกว่าแหมเป็นเป็นอุบัติเหตุซะอีก อืม ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นอ่าฮะ เออ ถ้าเกิดถึงแม้เธอจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่คนเหล่านี้มัน Actually, forgot forget it ฮะ you are you are the last person who need to be reminded of that ฮะ I am just glad to hear anything or everything already ฮะ อะไรอ่ะ Maybe I should should not comment on the thing were introduced introduced here, but haven't haven't anyone here a little too laid back? They are like frog con uh, comfortably bathing in the ก็คือคือ คือไอ้พวกนี้มันดูแปลกๆอ่ะ มันเหมือนเหมือนกับว่า เออ ง่ายๆอ่ะ แบบยังไงก็ได้อืมเรื่อยๆ เป็นใช้วิถี slow life เป็น เป็นไอเนี้ย เออชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว เออ นั่นแหละนะทำไมพวกนี้มันแบบว่าดูเอื่อยเฉอยอะไรไงไม่รู้อ่าฮะ reputation for being one of the safest place is อ๋อ ก็คือณจุดจุดนี้คือ X Domain อ่ะ ถูกขนานนามว่าเป็นจุดที่ เออปลอดภัยที่สุดในโลก อ่า Even I have a bad habit of be of letting my guard down here อ่าครับผม เพราะว่าเราเราคิดว่า เออ เราอยู่ในจุดที่ปลอดภัยที่สุดในโลกแล้วไง ไม่มีไม่มีอะไรจะมาทำร้ายเรา ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ เออเขาเลยแบบไม่ได้สนใจว่าใครจะเข้ามาที่นี่ ก็คือคนที่เข้ามาที่นี่ได้ต้องถูกตรวจสอบอย่างดีแล้วไง เออ ก็เลยไม่คิดว่าพวกนี้เป็นศัตรูอะไรเงี้ยนะ ก็เลยไม่ต้องไม่จำเป็นต้องสนใจว่าคนเหล่านี้เป็นใคร เพราะว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่ศัตรูแน่นอนทำนองนั้น เออ แม้แต่น้องเองบางทีก็ อืม ไม่ระวังตัวเหมือนกัน but on the plus side we can use the another อ่าครับผมก็คือในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนาะเราก็จะใช้เรื่องเนี้ยให้เป็น เอ่อ ให้ให้อยู่ เอ่อ เอ่อ พูดยังไงดีอ่ะให้เป็นประโยชน์เออ อ้าว เดี๋ยวก่อน ออกไปตอนไหน เมื่อกี้บอกกิวลาด join party <laughs> เออยูวีอ้าวเรียบร้อยเลย เปลี่ยน map ไปได้สักพักหนึ่งครับ เมื่อก่อนผมคงน้อยน่าดู แต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยน map ไม่ได้ก็ อืม ไม่ว่ากันเนอะ <laughs> ยิ่งกว่าขยะอีกนะ โอ้ย ดูเงินผมสิ ให้อะไรที่มันมีประโยชน์หน่อยไม่ได้เหรอ สักนิดหนึ่ง ช่างมันเฮ้ยอะไรล่ะเนี่ยหือเอาเชื่อชน เดี๋ยวก่อนหน้าคุณคุณไหมเนี่ย moonwalk ไปเลย เอ้ย เดี๋ยวก่อนซินเฮียไม่อีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยอืม And I already told you I don't know anything about the Rebellion Circuit อ้าว นี่บอกฉันบอกไปแล้วนะว่าฉันน่ะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Rebellion Circuit เลย เออ The technology division is on the floor on the floor above us ก็คือไอ้หน่วยหน่วยเทคโนโลยีน่ะ มันอยู่ด้านบนแล้ว ใจเย็นใจเย็น we are here เออฮะ เราไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อทำร้ายเธอนะ แล้วช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮือ อ้าวเดี๋ยวก่อน นายไม่ใช่พวกเดียวกับพวกนั้นเหรอเนี่ย พวกนั้นเหรอ พวกนั้น มีมีใครโจมตีเธออย่างนั้นเหรอฮึ ใช่แล้วล่ะ A synth human keep uh, demanding I tell them about some circus about I have but I have no idea what they were uh, talking about ก็คือมี synth human หนึ่งตัวมา เอ่อโจมตีเธอแล้วบอกว่า เอ้ยบอกมาเดี๋ยวนี้ว่า เธอรู้อะไรเกี่ยวกับ Rebellion Circus บ้าง อืม แล้วน้องบอก ไม่รู้ ไม่รู้ได้เลย เอออ่าฮะอ่าฮะ in charge of them เดียว ก็คือนี่น้องก็แบบโยนความผิดกันทันทีบอก เธอเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้หรือเปล่าคะอือฮะ Why aren't they up up and moving around in the first place? ทำไมพวกนี้มาถึง มีเอ่อสามารถขยับตัวได้กันนะฮะ Forgive me, we lost control of them during the routine test. อ้าว แล้วน้องก็รับความผิดไปหน้าด้านๆเลยครับผม บอกว่า เออ ขอโทษด้วยนะ เรามันมันเป็นความผิดพลาดของเราเองอะนะ เออ Move to a safe เออคือ ฉันขอให้เธอไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนแล้วกันนะ เออ ตอนนี้นะ We are here to get the ตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่เพื่อทำให้สถานการณ์ เอ่อ ปลอดภัยขึ้น พูดอย่างนี้แล้วกันนะ ไม่ใช่ดิ สถานการณ์อยู่ในการควบคุม เออเออเออมันมันก็ปลอดภัยขึ้นหรือเปล่า <laughs> Please do ฮะ and make it quick ฮะ will you ฮะ I will- I can get any work done like this อ่าครับผมก็คือ ไอ้นักวิทยาศาสตร์นี่ก็ให้ความร่วมมือครับผมบอกได้ได้เดี๋ยวฉันจะไปอยู่ในสถานที่ปลอดภัย แต่ว่าพวกเธอควรจะรีบรีบหน่อยนะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็ฉันทำงานไม่ได้ เออแน่นอน อืม ขอบใจที่ให้ความร่วมมือนะ งง โอ้โห เออเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันสิบแปดปีก่อนใช่ไหม อะไรล่ะ Just thought it was odd that uh, the scientists are all talking to you like nothing is different about you. <laughs> ผมก็คิดอยู่เหมือนกัน มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่ายังไงทำไมไอ้พวกนี้มาถึงดูรู้จักน้องกันทุกคนเลย I'm afraid I can't comment on that right now อ้าว จะบอกนะว่าน้องเองก็เป็นซินเหมือนกันเนี่ยฮะ I will only ครับผมคือน้องบอกว่าเก็บไว้เป็นความลับไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> ก็คือค่อยถามคำถามนี้ฉันใหม่ เมื่อเรื่องทั้งหมดมันจบแล้วก็แล้วกันนะ หมายความว่าไงวะ <laughs> We have bigger แต่ว่าตอนนี้นะเรามีปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปไม่ต้องไปสนใจเรื่องส่วนตัวของฉันในตอนนี้ประมาณนั้น โอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ย ก็นั่นแหละ อืม ก็เหนื่อยครับผม <laughs> ทำงานมาอย่างหนักหน่วง เออ แล้วก็ยังเหนื่อยสะสมจากการไปเที่ยว <laughs> โอเคครับผม ทุกคนเราไม่ค่อยเจอกันเนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ